ไหนใครจะถ่ายวิดีโอให้พี่โฟน ใครถ่ายวิดีโอให้พี่โฟน ไปนี่มาเขาให้ขยับไป โอ้ยลูก นี่เราต้องอยู่ตรงนี้
อ่ะนั่งลงก่อน
อ่ะอ่ะ
เขามาใกล้คนเหรอ
อุ้ยเขามาใกล้เรามากเลยนะ
ถอยอีก
ว้าว เออถอยถอยถอยร้อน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 
พี่ไม่ไม่อุ้มก่อนอุ้มก่อน
ว้าว
พี่พี่ดูนี่
ไหน
ถ่ายพี่ถ่ายพี่
พี่เต้ไม่ร้อนเหรอลูก
ไม่ร้อน
พี่เต้ร้อนไหม
พี่เขาไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนเหรอ
เขาไม่ร้อนหรอก ไฟ
เดี๋ยวเขาก็ไปอยู่โน่น
เขาเป่า
ไฟ
เออ
ว้าว
เมื่อกี้เขาทำยังไงอ่ะ
ดูดิ ไม่รู้แต่มันพุ่ง
เออ
อุ้ย
เขาทำผิดพลาดไปไหม
หืม เหมือนกังฟูอ่ะ เหมือนปูคองที่มันมีกระบองไฟอ่ะ
ไม่ได้จับตรงไฟนะ
นี่เพื่อนไง
โอ้ยโยนอีกแล้ว
โอ้เขาโยนละ
เมื่อกี้เขาทำตก
สุดยอดเลย
กลัวเหลือเกิน
สุดยอดเลยโอ้โห
โอ้
โอ้ย บอกพี่เขาขอสูงกว่านี้ ใครอ่ะ
เพื่อนเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
ทำไม ทำไมเขาควงเร็ว
ชื่อน้องอะไรครับ
น้องวายโยครับ
น้องมาโย
ว้า
วาโย
อันนี้ชื่อน้องมาโยนะครับทุกคน
วาวาวาโย
มันไข่เพื่อนแม่ตา
อ่ะ อันนี้ชื่อน้องมาโยนะครับทุกคน
นั่นนะ
นี่มัน
อ่ะปิดเปิดเป็ดโอ้
โอ
โอ้
้
ย ไฟลุกกัน
เปิดแสงก่อน
ต้นต้นเจ็ด
นี่ก็พูดเก่งนี่ก็พูดเก่งวาโย
หึ
วาโยพูดเก่ง
อันนี้ชื่อวาโยนะครับทุกคนชื่อคนนี้นะครับ
โอเคครับ
ฟาโย
แต่ วาโยแต่มองไม่เห็นนะครับ
ฟาโฟ
วาโย
น้องอย่าไปใกล้ลูกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
ฟาโฟ พังพงเขาชื่อพังพง
มาแล้ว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 
พังจง
เท่เท่มากเลย อืม อืมเร็วมากอ่ะพี่เตดูดิโอ้โห
โอ้ยพลาดไปแล้ว แล้วเขาก็เติมทำใหม่ ใช่
นี่เท่มากเลยอะดูสิ
เหมือนกังฟูเป๊ะๆ
กังฟูเลยอะ
นั่นไงว่าแล้วต้องทำใหม่
นี่ยอด
บอกแล้ว
ไฟจะดับแล้ว เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เกือบดับแล้ว
จึ๊บ ตบมือตบมือตบมือ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้ย
อืม อืมไฟ
ไฟลุกมากเลยอะ ไฟลุกเลย
เออใช่ไฟลุกแบบ
ลุกป่าเลย
โอ้โหเจ๊ถอยมาอีกลูกเดี๋ยวจะร้อน เขามาสองคนแล้วนะ ว้าว
ว้า ย สองคนพร้อมกันใช่ไหมนะ
ใช่ มาแล้ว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 
เอ้า ทำไมเขาไปใกล้อ่ะ
เขาโชว์ใกล้ไงลูก ว้าว
เฮ้ย ตอนนั้นอะไรทำไมมันไวจัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห อันนี้หนูก็เห็นตรงนั้น
เท่มากเลย
เขาทำได้ดิเขาทำได้อยู่แล้ว เฮ้ย
ว้าว
มองไม่เห็นจะชิดว่าไม่ตกลงมา
ไม่
ไม่ตกไม่ตกหรอก เขาทรงตัวดีไง ทรงตัวแบบ ยืนนิ่งๆก็แบบได้
แบบยืนตรงด้วย
แล้วคนข้างๆจะรับไหวเหรอ
ใช่ไหว
เออใช่มันก็รับไหว
น้องสายของผม ก็เลย
ไม่ผอมหรอก ตัวเป็น คุณเลยนะ
ไอไอไอ
พี่เต้เต้
ดับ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 
แบบแบบนี้จะมองยากเพราะว่ามีไฟแค่แสงเดียว มันจะมองยาก
นี่อันนี้อันนี้อันนี้หลายอัน
อุ้ยอันนั้น อันนั้นมันกี่อันวะน่ะ
ถ้าตอนสุดท้ายต้องอยู่ห่างเลยนะเพราะว่าเขาจะทำแบบไฟแบบใหญ่ๆอ่ะใหญ่แบบมาถึงใกล้เราได้เลยอะ
โคตรเจ๋ง เขาปั่นจักร ฮะ
มันมีสองอันอยู่แล้ว
สองอันเหรอ
ใช่
หรือว่าอันเดียว
เขาให้ทำเป็นหนึ่งอัน
นู่นนู่นนู่น
อะไรถ่ายรูป
ใกล้ใกล้จังลูก
ไม่ใช่เลย เดี๋ยวเวลาเขาโยนไฟเดี๋ยวก็โยน
วายโย
แล้วไหนหมวกเรา โอเค แล้วเนี่ย
มาแล้ว
อ้าวมากับแม่แต่นะแม่ อุ้ย
ใส่ไหมใส่ไหม โอเคเด็ก
โอ้ยที่จะเปิดแสงจะเปิด แล้วแบตหมดนะ
มีหมดหลอด
หมดดิ น้องมาจะมองยาก เฮ้ย เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ เขาไม่กลัวไฟเลย เฮ้ยจับมันเหรอ อ๋อเขาแค่จับแบบเนี้ย ถ้าเราสุดท้ายถ้าเราสุดท้ายเราต้องหลบไปนิดนึงอ่ะ ถ้ามันมันเขาจะตกไฟใหญ่ จะกระเด็นใส่เรา ไอ้สีเหลืองที่ที่เราเห็นเมื่อวานอ่ะมันเป็นอะไรวะ มองไม่ทันอ่ะ เขาทำแบบเนี้ยไม่ถึงเลยเขาทำแบบเนี้ย มองไม่ทันเลย มองมันไม่ทันเลย มันมาแบบ
พี่ชามีซ้อม พี่ชามีซ้อมไว้เดี๋ยวปามาสวกไฟ
เขาไปกับพื้นเลย ไป เดินไปตรงนู้นดีกว่า นี่คือเกาะล้างค่ะใช่รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถเก๋งเลย น้ำมันใหญ่
พี่พลถ่ายมา
ครับ ได้
ไป
ให้พี่โฟนถืออย่างนี้เหรอ ถือไง
ไม่ใช่ถือแบบเนี้ย
โอเคได้อ่ะถืออย่างนี้นะ
เฮ้ยเอาอย่าให้ไปโดนปุ่มนะ
เอาเอามือ เอานี้นะเอาถืออย่างนี้นะ
โอเคโอเคโอเค
อย่างนั้นก็ได้เหรอ ได้
เนี่ยอย่างนี้นะ
ถือแบบนี้
ถูกไหม
อย่าไปโดนปุ่มนี้แล้วก็โดนตรงนี้นะเดี๋ยวมัน
ไม่โดน โอเค
stop
โอเค
เธอถ่ายฉันที
โอเคได้
เบอร์
โฟกัสยังโอเค
มันได้สองอันชัวร์ ปกติมันมีสองอัน เฮ้ยเตะไฟ เตะไฟเขาเตะเขาเตะแบบโดนแบบน่ะ ปิวเลย
เต้นแล้วเต้นแล้ว
อย่าบางกล้อง
นี่ดิพี่โฟนยกสูงให้อ่ะ
ดูนี่ดิ
หมูเขาฝากโทรศัพท์หน่อย หมูเขาฝากโทรศัพท์หน่อย ไม่เป็นไรมาเออนักกีฬา เฮ้ยหมูไปดูน้องหมูไปดู นี่ หมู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 น้องไปแล้วไอหมู พี่ชามินชามิน
เฉยเฉยเอง
อ่ะอ่ะ ชามินอย่าไปตรงน้ำลูกเดี๋ยวเปื้อน
โอ้ยจะดึงผมทำไม
มาแล้วมา
ไปดูตอนนั้นไหม
อันใหม่มาแล้วอันใหม่มาแล้ว
โอ๊ย เดินขโมยโทรศัพท์แบบ ว้าวว้าวว้าว
ข้างหน้าเหรอ อ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะตรงนี้ก่อนไหมตรงนี้เดี๋ยวบังพี่เขาตรงนี้ก่อนไหมตรงนี้ก่อน
โอเคถ่ายถ่ายถ่าย
อ่า มาเดี๋ยวพี่พูดเดี๋ยวบังเดี๋ยวบังเดี๋ยวบังพี่เขา โอเคโอเคอะไรเงี้ย
ใช่
โอเคไหม
ใช่คือแบบนี้แหละเอานิ้วมาไหม
โอเค อันนิ้วอยู่อย่างนี้ ไม่โดนไม่โดนอ่า โอ้
ไม่มีเก้าอี้อ่ะ นั่งกับพื้นได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวก้นเปื้อน
ปังไปจี
ไม่ได้เดี๋ยวก้นเปื้อน เอาเต้นเต้นโชว์เต้น สองอันละ
ที่เท้าเขียว
หนึ่ง ว้าว ซูมซูม อืม เห็นไหมเห็นไหมมองเห็นไหม หืมเท่มากเลยดูดิ หืมดูโอ
ไปไหนตอนนั้นไหม
เดี๋ยวบังพี่เขาไงพี่เขานั่งอยู่
มันนานเกินไปแล้วมันจะหยุดเองนะ
อืมเดี๋ยวเรารอ ไฟที่เขาหมุนอะเยอะๆอะเมื่อวานที่เราดูอะแล้วค่อยไปถ่ายข้างหน้าเนาะ โอเคไหม
ข้างหน้าไหน
ข้างหน้าตรงฝั่งนู้นไง ที่เขาหมุนไฟเยอะๆอะ เดี๋ยวอันนี้ก็ดับแล้วอันนี้ดวงเล็ก
ไม่ค่ะแยกนะ
โอ้ยเฮ้ยเขาถึงแล้ว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเขามาฝั่งนี้เดี๋ยวเขามาฝั่งนี้เดี๋ยวเขามาฝั่งนี้ ถอยมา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  ร้อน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 
โอ้ต้องไปพญานาคที่
อืม
อย่าจับอ่ะ
ว่าคืออะไร
ไม่ได้ไม่ลูกไม่ได้
ก็คือบั้งไฟมหาเนี่ยหน้าที่ล่ำลือกัน
อันนี้ของใครไม่รู้ลูก เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน
บั้งไฟพญานาคที่ล่ำลือกันนี่
โหร้อนไหมเนี่ย เขาร้อนแน่
แล้วทำไมก็จับได้อ่ะ
ๆไม่เอา
แต่แต่จับอะเรียก
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนโทรศัพท์ เดี๋ยวมันโดนโทรศัพท์
แล้วทำไมเขาจับได้ แต่เราอยากจับอะ
เดี๋ยวมันโดนไอโฟนมันโดนโทรศัพท์แมว
แต่ ต้องไปจับตรงนู้น
คนที่จะแสดงไฟได้ต้อง
เรียกพี่เรียกเขาให้หน่อย
แมวแมวแมว เดี๋ยวมันโดนโทรศัพท์เราแมว อืมอืม ว้าว เซียนมากเลยอะ ดูดิเดี๋ยว เซียนมาก
พี่มีแฟนนั้น
ไฟอะไร
แฟน
ไฟที่มือเหรอ
อะไร
ไฟอะไรนะ
แฟนแฟน
แฟน
แฟนเมีย มีแฟนนั้นพี่
ไหน จะให้ยกให้ได้เลย อุ้ยเสียวเสียวเสียวร้อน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  เต้นเต้น
แม่
โอ้ย อันนี้ตก
อะไรตก
ตาตก
ถ้าใคร มันทำไง
มันใส่ที่ผม
ยังไงอ่ะ
มันตกแล้วอะ
เว้ยเอามาได้ไหน
โดนผมแล้วอะ
เฮ้ยเราสามารถทำเป็นโจรได้
ว้ายมาแล้วอันนี้มาแล้วชามีมาดูนี่ลูกอันนี้แบบเร็วมาก
เนี่ยโจร หนูไม่ต้องเล่นเนี่ย
ไปหาแม่ยังหรือว่ารอก่อน
ยัง
รอก่อน
เซียนอะ ดูไม่ซ้อมดิ ลองไปทำให้ชามีกับเจชิน
โจร หนูเป็นโจร
ทำไง หนูอย่าไปไกลมานี่เร็ว
โจรปล้นขโมย โจรตัวโจร
โจรสิบบาท
เฮ้ย
เจ้าสิบบาทพอ
ไม่ใช่
ไฟใคร
มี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 
ไม่ไปเจอ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไปหาแม่ยัง
ยัง
ไปหาแม่ยัง ยังเหรอ
ยัง
มาแล้วมาแล้ว ไม่ค่อยตกหมึก เห็นไหมไฟเขียวๆเขาตกหมึก
ตบมือเลยอ่ะ
ใช่เขาตกหมึก หมึกสาย
มือสายเป็นแบบไหน
สายเป็นตัวยาวๆเราไปไหนนะ
ทำไมต้องสับแบบ อยากอยากทำอันเนี้ยอีกอ่ะอันหัวเราะอันนี้
<laughs> ทำตรงที่สว่างเลยมันมองไม่เห็น
อยากดูมืด
หมึกเราต้องขึ้นเรือไปกัน
เรือเรือเขาใช้เรืออะไรอ่ะ
เป็นเรือ เรือหางเขาเรียกอะไร เรือหางยาว
เรือหางยาว
นั่นสิทำไมเขาทำได้หมุนไม่หยุดเลยเนาะทำพี่เตชินนะ
ไม่ได้เขาทำนานเกิน
แต่รู้ไหมทำไมเขาถึงใช้ไฟสีเขียว
เพราะว่า
เพราะว่าถ้าใช้ถ้าใช้ไฟสีอื่นหมึกมันจะไม่มา ต้องใช้ไฟสีเขียวหมึกมันจะมาหาเรือ แล้วคราวนี้พอพอมันมาใกล้ใช่ไหมเขาก็จะเอาเบ็ด เบ็ดไปจุ่มน้ำแล้วหมึกมันก็จะกิน แล้วเราก็ได้ปลาหมึกเยอะ น้องชอบทะเลใช่ไหมเอาน้องมาบ่อย ใช่ไหม ใช่ไหมพ่อพามาบ่อยใช่ไหม ไหนน้องจะไปเที่ยวเกาะอะไร
เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ด
ก็ชิโก้
ว้าว
ได้ยินไหม
ยายไปด้วยไหมคะ
จะไม่ได้ไปแต่เราแต่เราอยากให้พี่โฟน
อ๋อไป
ด้วย
ไป
แล้วพี่ฝนแล้วก็พี่ฟ้าแล้วก็พี่ฟ้า
นี่พี่อะไร พี่ม่อน
พี่ไฟ
พี่ม่อน <laughs> พี่พี่เตชินมาไหนคะพี่ม่อน
และ อันไหนอันไหนคือรูดคนที่มาหาชื่อว่าแต่
ใครนะ มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมาเร็ว
เร็วถอยมาเร็วถอยมาเร็วอันนี้ อันนี้อันใหญ่ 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 นี่ไง วู้ สวยมาก มาพี่โฟนช่วยจับจะได้ไม่เมื่อย
ทำไมเขาไม่ทำอันนั้นอีกอ่ะอันนั้นอ่ะที่ที่มันเป็นพูอ่ะ
ว้าว เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวมาสองคน
เร็วมากเห็นเป็นสีม่วงๆอ่ะ
สวยมาก ใช่
ทำไมมันเอียงเอียงจัง
เขาทำไม่ให้เอียงไง
ใช่ อันนี้เป็นรูป นี่ อันนี้ตรงแล้ว ว้าว
คนดูนี่มันมีพู
สวยมาก
มันมี คนดูนี่มันมีไฟลุกๆกำลังตามเรามา
เร็วมากเลย มาแล้วคนต่อมามาแล้ว
โดน หมดแล้วนะคะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนนี้มาแล้ว รอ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  น้องระวังนะน้องถอยนะ น้องโดนนะน้องถอยนะ โอ้
อ่ะ
สวยมากเลยค่ะช่วยจับ
เอ้ยเดี๋ยวอ่ะอ่ะ
อืม อืม อืม
แต่เขาทำเป็นพูอ่ะ
เดี๋ยวรอ
เออ
รอ
เพลิน เพลินแค่นี้
น้องถอยมาเร็วเดี๋ยวโดนไฟลูก อุ้ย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 
โอ้
น้องถอยมาเร็ว เป็นวงกลมเลยเห็นไหม เป็นวงกลม เร็วมากเลย
เพราะฉะนั้นเด็กฝึกหัดหรือเปล่า
ใช่ยังยังยังไม่คล่อง มาแล้วมาแล้ว พี่ชามินถอยมาแล้วลูก ชามิน ชามินครับ มาแล้วนี่ พี่คนนี้มาแล้วนี่ สามคนเลยเนี่ยถอยมาเร็วถอยมาเร็ว แน่เลย
เป็นผู้
ใช่รอดูรอ
เออต้องพูดดิ ไม่อันนี้ผมพูดต้องอันยาวๆไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ใช่อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ อันเนี้ยเขาจะทำอยู่เนี่ย
เนี่ยพูนี่ไงนี่ไง
หลบเด้อหลบ
หลบนะหลบนะถอย
อ๋อเขาจะทำไฟใหญ่
ใช่
อ๋อหนูจำได้เขาทำอันนี้
ตอนไหนไม่เห็นเป็นพูเลย
เดี๋ยวรอรอ นี่ไง
พูดมันอันอื่น
อืม โอ้ อืมเร็วมากสวยมาก สวยมากเลย
เร็วมาก
เร็วมาก
ไหนพูอ่ะ
เดี๋ยวรอรอ มันมีหลายโชว์ไง
อันพูดมันจะยาวๆแบบนี้
น้องจำได้เหรอ
ใช่น้องน้องเคยเห็นอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรับได้ไหม ว้าว
แล้วกลับ
ไปเราไปหาแม่กัน
อย่าเอาเงินไปให้อ่ะ
ต้องไปขอ ขอป๊า ไปไปขอป๋าไปขอพ่อไป
<laughs>
กิชามิน
ไม่อยากให้ยันอ่ะ
ขอตั้งหน่อย
ต่อตังค์อะแป๊บนึงหลุดเดี๋ยวพี่เข้าหนูไปเอาผ้าใครใส่นั่นน่ะลูก
นั่นนี่
อ๋อ
ผ้าผ้า
แต่
ผ้าพี่ฝน
เอาเอาในกระเป๋าแล้วตัวมามา
พี่ฝนอัปนั้นอ่ะ
เอามาก่อน
ยกไปทั้งกระเป๋าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อให้หนูให้หนูก่อน
ให้ คนละใบก็พอเอาไปน้อยๆอ่ะ
หนูขอหนึ่งร้อย
ไม่ต้องร้อยดอกลูก
ต้องร้อยแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เจ
นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้ามาลูกเดี๋ยวพี่เข้ามาครับ เดี๋ยวเอายกกระเป๋าน้ำมานะเอา
ยืนเฉยๆลูกโอเค
โอเคมองกล้องเลยลูกไม่ต้องกลัวครับ
มองกล้องครับ มองกล้อง เออ เก่งมาก
ชูสองนิ้วก่อนชูสองนิ้วก่อนอ่ากอดอกก็ได้กอดอกก็ได้
ชูสองนิ้ว โอเค สวย พี่ชามินไปไหม
ลองดิ ไม่รู้หรอกไปเชียม
โอ้ เท่มาก
ร้อนไหมไม่ร้อนนะ
กอดอกนิ่งเกินเก่ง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 
ไม่ร้อนแล้วคิ้วขมวดเลย ขอบคุณคร
ครัับไป
บ
ไม่อยาก
ไหมพี่ชามินไปไหม